สวัสดีค่ะ ดิฉันภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ ในนามสำนักพิมพ์บ้านแม่มดและนีโอกรุ๊ปนะคะ จะพาเพื่อนๆนักโหราศาสตร์มาพูดคุยกับอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียม ซึ่งท่านเป็นบรมครูทางด้านโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะ หนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วก็เป็นคนแรกด้วยนะคะ อาจารย์คะหนูจะขออนุญาตตั้งแต่เราคุยกับอาจารย์มา อาจารย์มีผลงานทางด้านคิดค้น เขียนโปรแกรมทางด้านโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นดวงไทย ดวงสากล โหราศาสตร์ยูเรเนียน ทั้งหมดที่อาจารย์ได้ อุทิศเวลาเพื่อจะศึกษาทั้งหมดนะคะอาจารย์คิดว่า ผลงานทั้งหมดของอาจารย์ ส่วนไหนที่เป็นชิ้นสำคัญคะอาจารย์
ในการที่ผม เขียนโปรแกรม มีสิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นต้องใช้ก็คือ ประการแรก การ นับวัน
ค่ะ การนับวัน
ผมเรียกว่านับวันห่างกันหาวันห่างกัน
ค่ะ
หาวันห่างกัน ซึ่ง ที่ผม ใช้หรือไป ทำขึ้นเองนั้น ผมเรียกวิธีหาวันห่างกันอันนี้ว่าการหาค่า J
ค่ะ
แล้วเขียนด้วยโปรแกรมว่า get J
อืมค่ะ
ตอนนี้ ก็ถามอีกนิดหนึ่งว่าถ้าจะถามผมว่า get J คืออะไร นี่ เขาฝรั่งเขาก็มีการนับวันในปีเหมือนกันเขาเรียก
ค่ะ
Julian Day
อืมค่ะ
นี่ Julian Day นั้น เขาตั้งต้นมาไกล เช่นว่าตั้งต้นที่วันที่1 มกราคมปีคศ-4712
ค่ะ
ซึ่งเป็นจำนวนวันที่ ห่างไกลจากปัจจุบันนี้มาก
ค่ะ
แล้วก็ ผมรู้สึกว่าในการ คำนวณนั้น มันยุ่งยาก
ค่ะ
หา ขึ้นต้นใหม่ว่า
ค่ะ
ให้ขึ้นต้นที่คศ0
ค่ะ
ให้ขึ้นปีคศ0
ค่ะ
แล้วก็ ขึ้นต้นปีที่เดือนมีนาคม
ค่ะ
เพื่อต้องการให้เดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนสุดท้ายของปี
อ๋อเพื่อจะได้ให้ไม่มีปัญหาเวลาที่ เดือนกุมภาจะมี28หรือ29วันอ๋อค่ะอันนี้ก็คืออาจารย์คิดเองเลย
28 หรือ 29วัน นะ นะ
ค่ะ
ผมก็ ตั้งปีของผมเอง ผมเรียกปีนี้ว่าปีที่ใช้ในการคำนวณ
ค่ะ
เมื่อเขียนย่อว่า YC
YC ค่ะ
ปีที่ใช้ในการคำนวณ
ค่ะ
ก็เป็นปีของผมคือว่า ปีที่ใช้ในการคำนวณขึ้นต้นปีเมื่อวันที่0 มีนา
อืมค่ะอาจารย์
ท้ายปี สิ้นเดือนกุมภา
ค่ะ
อาจจะเป็น28หรือ29ก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ พอผมเริ่ม หาจุดเริ่มต้นได้แล้ว ผมก็หาสูตรในการ คำนวณเดือน ปกตินั้น แต่ละเดือนนั้น มีไม่เท่ากัน
ค่ะ
ที่ทราบก็คือมี31บ้าง30บ้าง28บ้าง29วันบ้าง
ค่ะ
ถ้าจะหาจำนวนวันในแต่ละเดือน ผมไม่อยากที่จะเก็บจำนวนแต่ละเดือนไว้ถ้าเก็บไว้มันก็ต้องเก็บ12เดือน
ค่ะ
ผมก็จึงสร้างสูตรในการคำนวณเดือนด้วยโดยไม่ต้องเก็บ
อืมค่ะอาจารย์
อีกประการหนึ่ง
ค่ะ
แล้วผมก็ เขียน การนับวัน โดยตั้งต้นจาก วันที่0 มีนา
ค่ะ
ค.ศ.
ค่ะ
0จำนวนวันที่ห่างจาก วันที่0 มีนานั้นผมเรียกว่าค่า J
ค่ะ
ที่เรียกว่าค่า J คือว่า ผมถือว่ามันเป็นน้องของจูเลียนเดย์
อาจารย์ตั้งเอง
ไอ้จูเลียนเดย์มันคือ JD ก็ผมมันน้องก็เป็น J
อาจารย์ตั้งเองค่ะ
ตอนนี้เมื่อคำนวณ หาว่าห่างกันได้ ผมก็มาคิดอีกทีถึงว่า เมื่อเรารู้วันที่เราหาค่า J ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้ค่า J ก็ควรจะหาวันที่ได้
ค่ะ
ผมก็เลย หาวิธีคำนวณหาวันที่
ค่ะ
ซึ่งผมเขียนฟังก์ชันอันนี้เรียกว่า get date
ค่ะ
ทั้ง get J get date นี่ ก็เอามาใช้ในการหา
ค่ะ
คำนวณสมมุติดาว ในคัมภีร์ญาติโดยไม่ต้องตั้ง
ค่ะ
ขึ้นต้นจากวันสังสก
อืมค่ะ
เพราะเมื่อได้วันที่ผมก็ไปหาค่า J
ค่ะ
พอได้ค่า J แล้วผมก็ไปหาหรคุณ
ค่ะ
ญาติต้องใช้หรคุณ
ค่ะ
มันก็สามารถหาได้โดยไม่ต้อง ขึ้นต้นปี
อืมค่ะ
แล้วพอคำนวณหรคุณเนี่ยในสุริยะบทที่หนึ่งจะบอกให้วิธีคำนวณ หาหอคุณวันเถลิงศก
ค่ะ
แต่พอได้หรคุณมาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าได้วันที่จะเป็นวันที่อะไร
ค่ะ
ผมก็ใช้ วิธีการหาวันที่ที่ทำในโปรแกรมเกเดตหาวันที่เถลิงศกได้
ค่ะ อืม
งั้นผมจะถือว่า สิ่งที่สำคัญที่ผมใช้เขียนโปรแกรมอยู่ โดยไม่มีข้อจำกัดว่า
อืม
จะใช้ได้ คนถามว่า ได้กี่ปีเพราะว่าหมื่นปีพันปีหมื่นเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ
เช่นจะไปหาวันประสูติของพระพุทธเจ้าก็ได้
ค่ะอืม
หรือจะว่าวันสิ้นศาสนาก็ได้
อืมค่ะอาจารย์
ผมบอกครับเพราะว่าค่าเจผักพนนได้ไม่จำกัด
ค่ะอืม
ก็มีอยู่สองประการตอนนี้ถ้าถามว่า
ค่ะ
ผม เห็นว่า อีกสิ่งที่ผมเห็นว่าสำคัญก็คือ วิธีการคำนวณปฏิทินจันทรคติ
ค่ะ
ซึ่ง ถ้า ใช้วิธีการที่ผมคิดขึ้น
ค่ะ
คือพยายามให้15 ค่ำ
ค่ะ
ตรงกับวันเพ็ญ
ค่ะ
ตอนต้นปีแล้วก็ตอนปลายปีอีกครั้งหนึ่ง งั้น เมื่อหัวท้ายเป็นวันเพ็ญทั้งคู่
ค่ะ
ต่อไป ในเดือนภาย ระหว่างนั้นก็จะมีการคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด
ค่ะอืม
ผมเห็นว่าผมมีสิ่งสำคัญอยู่3อย่างที่ว่ามาแล้ว
ค่ะ
คือเกตเจเกตเดตและก็การกำหนดจันทรคติ
อืมถ้าอย่างนั้นก็คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าผลงานของอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมมีมาเยอะมากๆนะคะเท่าที่ดิฉันได้มีโอกาสรู้จักอาจารย์ก็ได้เห็นเอกสารเห็นหนังสือเห็นผลงานรวมถึงเห็นเครื่องมือเครื่องใช้ อุปกรณ์ทางแล้วก็อุปกรณ์รวมถึงซอฟต์แวร์ต่างๆที่อาจารย์ได้คิดขึ้นมาต้องบอกว่าชั่วชีวิตของอาจารย์แทบจะว่าทุ่มเทให้กับงานด้านโหราศาสตร์ภาคคำนวณ ทั้งหมดเลยนะคะสิ่งสำคัญที่อาจารย์มองก็คือว่าค่า get J ที่อาจารย์เป็นคนคิดขึ้นเองแล้วก็ get date ใช่ไหมคะอาจารย์ get J get date แล้วก็รวมถึงการคิดระบบปฏิทินทางจันทรคติ
วิธีกำหนดปฏิทินครับ
วิธีคำนวณปฏิทินทางจันทรคตินะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เป็นหัวใจของงานของอาจารย์ทำให้ ซอฟต์แวร์ของอาจารย์เนี่ยใช้ประโยชน์ในแง่ของการนำไปใช้ประยุกต์ใน โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์สากลแล้วก็ยูเรเนียนคือต้องบอกว่าใช้ประยุกต์ภาคคำนวณได้หมดรวมถึงการทำปฏิทินจันทรคติซึ่งความจริงอาจารย์ก็สามารถทำปฏิทินแบบสุริยคติได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ต้องบอกว่าทั้งหมดผลงานทั้ง3รายการที่ต้องบอกว่าเป็นพระเอกแล้วก็ชิ้นโบแดงของอาจารย์เนี่ยได้ยื่นขอจด ลิขสิทธิ์ไว้กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆนักโหราศาสตร์ที่สนใจความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ www.neostargroup.com แล้วก็ Facebook สำนักพิมพ์บ้านแม่มดขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะท่านใดที่มีความสนใจอยากจะ ทราบความรู้ด้านใดเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะถ้าเกิดดิฉันสามารถทำให้ท่านได้ก็จะพยายามไปหาความรู้หาข้อมูลรวมถึงไปสอบถามผู้ที่มีความรู้แล้วก็มาอัปโหลดผ่าน YouTube แชร์เป็นวิทยาทานให้กันนะคะขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ